โอ้โห นี่คือสาหร่ายข้าวเหนียวครับ ใครเคยรู้จักบ้างนะ ก็ถือว่าเป็น พืชน้ำนะที่ถือว่ามีประโยชน์มากมายนะ โดยเฉพาะเป็น อาหารของปลานะ ซึ่งทุกวันนี้อาจจะมีการนำมามาเป็น ไม้ประดับในตู้ปลา ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนน้าเล็กพามาชม ไม้น้ำของน้าเล็กที่เลี้ยงไว้นะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ สาหร่ายข้าวเหนียว เป็นสาหร่ายเล็กๆนะที่ มีโอ้โหมันมีเยื่อมีใยกันแบบสารกันแบบนี้เป็นแผ่นเลยเนี่ยเนี่ย ละเอียดมากๆเลย ก็ใช้ในการ เลี้ยงปลาได้ด้วยนะ พวกนี้สามารถเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะ ปลากินพืชทั้งหลายเนี่ยชอบมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้าเล็กเลี้ยงอะไรกันบ้าง ครับผมวันนี้ น้าเล็กก็พามาดู ไม้เลี้ยงของน้าเล็กอีกชนิดหนึ่งนะก็เป็น ไม้เลี้ยงที่อยู่ในบ่อปลาหรือว่าอ่างปลาอ่างบัวอะไรเงี้ยนะ เนี่ย แหนเป็ดใหญ่ ก็มีฮะนี่ แหนเป็ดเนี่ยหนาๆเนี่ยโอ้โหนั้นน้าเล็กทดลองเลี้ยงหมดแล้วนะ แล้วก็มีจอกหูหนูนะที่เห็นอยู่ตรงนั้นจอกหูหนูแล้วก็ ผักขะแยงเนี่ยผักขะแยงนานี้กินได้นะ เอามาจากนาเลย นะ ปกติในนามันจะ หน้าแล้งนี่จะหมดแล้วแต่น้าเล็กเอามาเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยมีตลอดฮะมีกินได้ตลอด แล้วก็บัวแล้วก็สาหร่ายนะ สาหร่ายก็มีทั้ง สาหร่ายพุงชะโดนะ นี่ฮะ สวยงามเลยเลี้ยงปลาได้ดีเลยเนี่ยเนี่ย สาหร่ายพุงชะโด นะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันดีนะ แต่วันนี้พามาดู สาหร่ายอีกชนิดหนึ่งที่ถือว่าหาดูกันได้ยากนะนี่เอามาเลี้ยง ในกระมังเลย ปลาใส่ปลากัดไปด้วยนะฮะ เนี่ย อันนี้คือ สาหร่าย ข้าวเหนียวนะ คือ ถ้าเรานึกไม่ออกให้นึกถึงอ่ะทะเลน้อยนะไม่แน่ใจว่าพัทลุงหรือเปล่า นะที่เห็นดอกเป็นดอกสีเหลืองๆฮะเหลืองๆดอกชมพูอะไรเงี้ย ที่อยู่ในทะเลน้อยฮะ นั่นแหละ ถือว่าเป็นแหล่งของสาหร่ายข้าวเหนียวที่เดียวเลย ซึ่งอันนี้น้าเล็กก็ เอามาเลี้ยงไว้นะ ไว้ขยายพันธุ์ ได้มาจากแถวนี้แหละใกล้ๆพอดีเห็นมันแปลกๆเลย หยิบมาแค่นิดเดียวนะเนี่ยนิดหน่อย แล้วมาใส่ กระมังไว้นี่โอ้โหฮะ ขึ้นเต็มกระมังเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยต่อไปเป็นไม้น้ำที่มีราคาสามารถทำ ธุรกิจไม้น้ำได้นะ คือเบื้องต้นนะเลยก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการปลูกการเลี้ยงก่อน และต่อไปเราสามารถที่จะส่งขายได้นะเนี่ยเนี่ย ขายแค่ไม่ต้องเยอะหรอกนะให้เขาไปทำเพาะพันธุ์นะ บางที่อาจจะเรียกว่าเป็นวัชพืชนะ แต่บางที่ก็ถือว่าเป็นไม้ธุรกิจเลยไม้น้ำธุรกิจเลย เนี่ย เห็นไหมสีสวยอย่างเงี้ย เอาเลี้ยงปลาเนี่ยโอ้โหปลาวางไข่ปลาหลบปลาซ่อนโอ้โหดีมากๆเลยเป็นบ้านปลาได้ดีมากเลย ก็เป็นไม้ตระกูลพวกกินแมลงนะฮะนี่ เขาจะมีปมเล็กๆอยู่ตาม เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแล้วเพราะมันเล็กมากนะ เนี่ย ไว้ดักแมลง นะ ถึงหน้าออกดอกจะออกเป็นดอกสีเหลืองเล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่เลยฮะเล็กนิดเดียว นะ อันนี้สายพันธุ์สีเหลืองนะถ้ามี อีกสายพันธุ์คือสีชมพูนะ งั้น ลองเซิร์ชเข้าไปดูใน ทะเลน้อยนะ อ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ